เจริญพรคณะศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพพระครูสมุเมธิวัฒน์ทิตสีโร นะ
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา
หรือว่าหลวงตาเล็กเจ้าวาดวัดป่ากล้วยตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ฟังธรรมะจากหลวงตา
วันนี้ก็ จะได้มาเรียกว่า
เสริมชีวาให้สุขสดใส
ชักเชิญเจริญศรัทธาสาธุชนญาติโยมผู้ใฝ่ในบุญในทาน
ยึดมั่นหลักธรรม
ผูกพัทธสีมา นะ ยังไม่ได้ทำการปิดทองแล้วก็ผูกพัทธสีมาด้วย
คำสอนไว้ให้ขึ้นใจ ความด
อุโบสถนั้น
ีรีบทำกันไว้
นะ ชำรุดทรุดโทรม
หญิงชายอย่าได
นะ ชำรุดทรุดโทรมปีนี้ก็
้นาย
ปรารภที่จะ ทำการนะปิดทองฝังลูกนิมิต
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา
แต่เนื่องด้วยอุโบสถของเรานั้นชำรุดทรุดโทรมอย่างที่ญาติโยมได้เห็นอยู่
ทำบุญด้วยจิตศรัทธา
นะจึงได้ ในการบูรณะ
ผล
นะก็ประกอบด้วยช่อฟ้า
บุญพาให้เราสุข
นะช่อฟ้า4องค์
ี
นะเราจะทำการทอดพระป่ากันโยมจ๋า
จะทำการใด
วันที่
นำใช้ในสิ่งด
14 เมษายน นะ
ี
2568 นี้
ทำบุญให้ทานวันนี
โดยช่วงเช้า ก็จะมีการเรียกว่า
้ ไม่มีใครว่าใคร
นะ ไหว้พิธีไหว้ครู
ชัง
นะเพื่อ
สมัย
เบิกฤกษ์เบิกชัยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อน ประทับใจ
ศรัทธาญาติโยมท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาบุญนะโยมนะก็
ปู่ย่าตายาย วันพระไม่เคยเบื่อหน่าย
ร่วมบุญได้นะทอดพระป่ากอละ
จำได้ไม่ลืมสักครั้ง
2,568 บาทนะจำนวน 400 กองด้วยกันโยม
เหตุใด วันนี
นะจำนวน 400 กอง้ด้วยกันสำหรับเศรษฐีบุญเศรษฐีทานท่านใดที่จะร่วมอนุโมทนาบุญเป็นเจ้าภาพ
มีคน เข้าวัดน้อยจัง อยากให้ เหมือนก่อนอีกครั้ง
นะช่อฟ้านะช่อมีจำนวนจำกัดนะโยมนะ
ฝากความหวัง
4 ช่อด้วยกัน
กับคนรุ่น
นะที่โยมได้เห็นอยู่ด้านบนนั้นนะ
ใหม
ด้านบนยอดอุโบสถนะ 4 ช่อ
เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวา
นะก็ช่อละ 100,000 บาท หน้าต่าง
รับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจ
นะหน้าต่างอุโบสถจำนวน 8 ช่องด้วยกัน ตอนนี้ก็ ชำรุดทรุดโทรมนะ รายจรุอะไรต่างๆสี
กระทำความด
นะก็ชำรุดทรุดโทรม
ี เรื่องนี
นะมี 8 ช่องก็เปิดให้ศรัทธาญาติโยมได้ร่วม
้ ไม่ต้องอายใคร ว่างจากการงานเมื่อใด
เป็นเศรษฐีบุญเศรษฐีทาน นะเป็นเจ้าภาพแห่งกองบุญ
เชิญชวนท่านไปทำ
บาทละ 50,000 บาทญาติโยมก็สามารถติดต่อร่วมบุญได้โดยที่อาตมานั้นจะได้เรียกว่าฝากหมายเลขบัญชีนะในการร่วมบุญหรือว่าก็ผ่าน บัญชีวัดป่ากล้วย นะบัญชีบูรณะอุโบสถของวัดป่ากล้วยหรือว่าจะติดต่อ ร่วมบุญผ่านปู่อาร์ตเมืองรบเจริญพรคณะศรัทธาสาธุชน